เรื่องราวของหญิงผู้โชคร้ายที่บ้านไฟไหม้แถมแฟนที่คบกันมา10 ปีดันเล่นชู้กับเพื่อนร่วมงาน แต่โชคชะตากลับพลิกผัน เมื่อเธอได้แต่งงานกับพ่อม่ายลูกติดนิสัยรวย แต่ใครจะรู้ล่ะว่ามันจะนำไปสู่จุดจบที่ไม่มีใครคาดคิด ไปรับชมกันได้ในเรื่อง The Cinderella Edition ปี 2021 กันได้เลยค่ะ โคฮารุเป็นหญิงยากจน ทำงานในศูนย์ให้คำปรึกษาเด็ก เพื่อหวังช่วยเหลือเด็กๆที่ถูกทิ้ง หรือจากพ่อแม่ที่ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ โคฮารุมักคิดอยู่เสมอว่า อนาคตของเด็กนั้นถูกกำหนดโดยความพยายามของแม่ ซึ่งจากอาชีพที่เธอทำอยู่ทำให้เธอได้รู้ว่าทุกวันนี้มีคนไม่สมควรเป็นแม่คนอยู่เป็นจำนวนมาก จึงนำไปสู่ปัญหาทางสังคมในปัจจุบัน เช่นเดียวกับตัวเองที่เคยโดนแม่ทิ้งเมื่อตอนอายุ10 ขวบ จนจำฝังใจว่าเธอจะไม่โตไปเป็นแม่แบบนั้นเป็นอันขาด บ้านของโคฮารุเปิดร้านจักรยานที่ทำเงินได้ไม่มาก เธออาศัยอยู่กับพ่อที่ตกงาน ปู่ที่มีอายุมากแล้ว และน้องสาวที่กำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัย กระทั่งวันหนึ่ง ได้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ เมื่อจู่ๆปู่ก็ล้มในห้องน้ำ คนทั้งหมดจึงช่วยกันพาปู่ไปโรงพยาบาล ซึ่งในขณะนั้นก็ไม่มีใครสังเกตเลยว่า ยากันยุงที่ถูกจุดเอาไว้ มันได้หล่นลงไปในกองผ้าเรียบร้อยแล้วหนำซ้ำ รถยนต์ยังมาเสียหลักจากขี้เมาที่ขับจักรยานไม่ดูทาง พวกเขาจึงต้องเรียกรถพยาบาลมาแทน ขณะเดียวกัน วิทยุก็ได้รายงานข่าวด่วนด้วยว่า บ้านของเธอกำลังไฟไหม้ พอโคฮารุกลับไปดู ก็พบว่าเปลวไฟได้เผาบ้านชั้นหนึ่งวอดไปทั้งหมดแล้ว ท่ามกลางความเสียใจอะไรที่พึ่ง เธอจึงเลือกไปหาแฟนหนุ่มที่คบกันมาถึง10 ปี แต่ทว่ากลับพบว่าเขากำลังเล่นชู้กับรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ หญิงสาวเสียใจจนร้องไห้ไม่ออก ทุกปัญหาลุมเราเข้ามาในวันเดียวกันจนไม่อยากจะเชื่อ ระหว่างที่กำลังเดินถอนหายใจอยู่นั้น เธอก็ได้พบกับคนเมาที่ล้มตัวลงไปนอนบนรางรถไฟอย่างน่าหวาดเสียว สัญญาณว่ารถไฟกำลังจะมาได้ร้องเตือนขึ้นเป็นจังหวะ แต่ขาของหญิงสาวกลับยืนอยู่ที่เดิม ในใจก็คิดว่าอยากเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาดูสักครั้ง ยังไงก็ตามศีลธรรมในใจกลับมีมากกว่า เธอเลือกที่จะช่วยเขา ก่อนที่ชายตรงหน้าจะอาเจียนออกมาเลอะเสื้อและรองเท้าของหญิงสาว พอได้สติ โคฮารุได้อาสาล้างเสื้อให้ และเธอก็สังเกตด้วยว่าเขากุมหูข้างซ้ายเอาไว้ แต่ชายคนนั้นก็บอกว่าไม่มีอะไร เขาแค่ได้ยินเสียงในหูเฉยๆ นอกจากนี้เขายังเสนอไปว่าจะชดใช้เรื่องเสื้อและรองเท้าให้เธอ พร้อมกับยื่นนามบัตรให้โคฮารุไปด้วย ในตอนนี้บ้านชั้นล่างของเธอเหลือเพียงตอตะโกไว้ดูต่างหน้า พ่อที่เป็นเบาหวานก็ได้พูดขึ้นได้ว่าอินซูลินที่เขาฉีดถึงจะแค่1 มิลลิลิตร แต่ถ้าฉีดในขณะที่ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำก็ทำให้ตายได้เหมือนกัน ส่วนน้องสาวเมื่อเห็นว่าที่บ้านกำลังลำบาก ก็บอกว่าตนจะไม่เรียนต่อแล้ว แต่จะทำงานเลยเพื่อแบ่งเบาภาระของที่บ้านแทน แน่นอนว่าโคฮารุไม่เห็นด้วย แต่เธอก็ไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนเหมือนกัน โคฮารุนัดเจอกับเพื่อนๆ เพื่อเล่าถึงสถานการณ์ช่วงนี้ ซึ่งเมื่อรู้ว่าหญิงสาวเลิกกับแฟนไปแล้ว เพื่อนก็ปลอบเธอไปว่า เดี๋ยวก็ได้เจอคนใหม่ๆเอง ทันใดนั้น หญิงสาวก็คิดถึงชายคนที่เจอล่าสุด ก่อนที่เธอจะยื่นนามบัตรไปให้เพื่อนดู ชายคนนั้นมีชื่อว่าอิซุมิซาวะไดโกะ เป็นถึงผู้อำนวยการคลินิก เมื่อเพื่อนๆรู้ว่าเขาเป็นหมอโปรไฟล์ดี ฐานะร่ำรวย จึงโน้มน้าวให้โคฮารุติดต่อเขากลับไปทันที วันต่อมาโคฮารุนัดเจอกับไดโกะที่พาเธอไปเลือกเสื้อผ้าและรองเท้าคู่ใหม่ราคาแพง จากนั้นทั้งสองก็มานั่งคุยกันที่ร้านอาหาร ไดโกะรู้สึกขอบคุณเธอมากที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แล้วเขาก็ชวนคุยเรื่องแฟนของเธอ โคฮารุจึงบอกไปว่าตอนนี้เธอโสดแล้ว ส่วนหมอหนุ่มเองก็เคยแต่งงานมาก่อน แต่เสียภรรยาไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ไดโกะได้ชวนเธอไปต่อที่ร้านอาหารอีกที่หนึ่ง โดยบอกว่าเขามีนัดกับคนคนหนึ่งไว้ด้วย และนั่นมันก็ทำให้หญิงสาวได้เจอกับฮิคาริ ลูกสาวของไดโกะที่มีผ้าปิดตาด้านซ้ายจากอุบัติเหตุ แต่ที่จริงแผลหายนานแล้ว แค่เธอยังไม่อยากแกะออกนั่นเอง ภายในร้านโคฮารุเข้ากันได้ดีกับเด็กหญิง จนผู้เป็นพ่อถึงกับแปลกใจว่าลูกสาวที่เข้ากับคนอื่นได้ยากนั้น กลับดูร่าเริงผิดหูผิดตา โคฮารุจึงบอกว่าเธอเข้ากับเด็กได้ดี เพราะเคยเลี้ยงน้องมาก่อน เนื่องจากแม่ทิ้งพวกเธอไปตั้งนานแล้ว ไดโกะเองก็รู้สึกถูกชะตากับหญิงสาว เขาได้บอกกับเธอว่า ต่อจากนี้ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือ ให้บอกเขาได้เลย จากนั้นเขาก็ได้แนะนำงานให้กับพ่อที่ว่างงานของเธอ ซึ่งเป็นงานสัปเหร่อได้เงินดีอย่างน่าเหลือเชื่อ ส่วนปู่ของเธอได้ย้ายมารักษาที่โรงพยาบาลเอกชน โดยมีอาจารย์หมอรับผิดชอบเพื่อตอบแทนที่หญิงสาวช่วยชีวิตลูกศิษย์ของเขาเอาไว้ อาจารย์หมอพูดกับโคฮารุว่าดูเหมือนว่าครั้งนี้ไดโกะจะได้เจอคนดีๆแบบเธอสักทีเพราะภรรยาคนก่อนดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงที่แย่มากนอกจากนี้หมอหนุ่มยังรับหน้าที่เป็นคนสอนพิเศษให้กับน้องสาวของโคฮารุอีกด้วยความสัมพันธ์ของสองครอบครัวพัฒนาขึ้นตามลำดับถึงขนาดที่ฮิคาริยอมบอกความลับกับโคฮารุไปด้วยว่าเธอแอบชอบเพื่อนที่โรงเรียนที่มีชื่อว่าวาตารุคุงอยู่น้องสาวและพ่อก็ดูจะชอบไดโกะเอามากๆพ่อถึงกับพูดกับไดโกะเลยว่าให้ช่วยรับโคฮารุไปได้ไหมซึ่งเมื่อฮิคาริได้ยินว่าโคฮารุจะกลายเป็นแม่ของเธอก็ทำให้เด็กหญิงเห็นด้วยอย่างสุดๆเมื่อทุกอย่างกำลังลงตัวแฟนเก่าของเธอก็มาขอคืนดีทว่าหญิงสาวเลือกที่จะไม่กลับไปอีกแล้วเธอยังใช้เวลาไปเที่ยวกับไดโกะเหมือนเดิมและแล้ววันหนึ่งเขาก็เป็นฝ่ายสารภาพรักและขอเธอแต่งงานโคฮารุไม่ทันตั้งตัวเธอคิดว่ามันเร็วเกินไปแต่สำหรับไดโกะเขาคิดว่าตอนนี้เขาก็อายุใกล้จะ41แล้วจึงไม่อยากรอให้เสียเวลาหญิงสาวนำเรื่องนี้ไปคิดทบทวนจนถึงวันเกิดของฮิคาริเธอได้นำกล่องดินสอทำมือไปให้และถามเขากลับไปว่าเป็นฉันดีจริงๆแล้วใช่ไหมเพียงเท่านั้นไดโกะก็รู้ว่าโคฮารุตอบตกลงแต่งงานกับเขาหมอหนุ่มจึงรีบพาเธอไปจดทะเบียนสมรสทันทีและนี่ก็เป็นวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ในฐานะภรรยาและแม่ของฮิคาริพวกเขามีอะไรกันในคืนนั้นก่อนที่เจ้าสาวหน้าใหม่จะถามกับสามีว่าทำไมอาจารย์หมอถึงบอกว่าภรรยาเก่าเป็นผู้หญิงที่แย่มากไดโกะได้ตอบไปว่าตอนที่เธอเสียชีวิตนั้นเธออยู่กับชายอื่นและที่สำคัญเธอไม่เคยทำหน้าที่แม่ได้ดีเลยทำเอาหญิงสาวคิดถึงแม่ของเธอที่เคยทิ้งเธอไปเพราะแบบนั้นโคฮารุเลยสัญญาว่าเธอจะเป็นแม่ที่ดีให้กับฮิคาริอย่างแน่นอนแม่ของไดโกะก็บอกด้วยว่าการเป็นพ่อแม่คนมันยากกว่าที่คิดก่อนที่หญิงชราจะฝากฝังให้โคฮารุช่วยดูแลลูกชายของเธอด้วยงานแต่งงานถูกจัดขึ้นหลังจากนั้นเธอกลายเป็นเจ้าสาวที่น่าอิจฉาที่สุดและในวันต่อมาขณะที่กำลังทำงานบ้านเธอก็พบว่าฮิคาริฉี่รดที่นอนเด็กหญิงเลยขอร้องให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับโคฮารุมีความสุขมากที่เธอได้มาอยู่ในบ้านหลังใหญ่เหมือนกับซินเดอเรลล่าที่จู่ๆก็กลายเป็นเจ้าหญิงในชั่วข้ามคืนทางด้านของฮิคาริที่กำลังอยู่ที่โรงเรียนนั้นก็แอบมองวาตารุคุงที่กำลังโม้กับคุรุมิจังด้วยความอิจฉา ก่อนที่เธอจะแกล้งร้องไห้เพื่อเรียกร้องความสนใจจากทุกคนโคฮารุได้กลับไปหาเพื่อนอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เพื่อนของเธอก็ได้พูดขึ้นว่า เธอรู้สึกว่าการที่ไดโกะและโคฮารุเจอกันแค่1 เดือนก็แต่งงานกันแล้ว มันดูเร็วเกินไป ยังไม่ทันได้ทำความรู้จักกันดีเสียด้วยซ้ำ จนคนเป็นเพื่อนอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ แต่โคฮารุไม่คิดมาก เธอยังทำหน้าที่ภรรยาได้อย่างดีเยี่ยม ในทุกๆเช้า หญิงสาวจะทำข้าวกล่องให้ฮิคาริ และครั้งนี้เธอก็ได้ถอดแหวนก่อนปั้นข้าวปั้นไว้บนโต๊ะด้วย แล้วในขณะที่โคฮารุกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ เธอก็พบกับห้องลับโดยบังเอิญ ในห้องนั้นเต็มไปด้วยงานศิลปะและรูปวาดครอบครัวที่ยังวาดไม่เสร็จ ไดโกะได้เดินเข้ามาพอดี เขาได้บอกว่าของทั้งหมดนี้ล้วนมีคุณค่ากับเขา อย่างเช่นกระต่ายที่ตายไป เขาก็ได้สตาร์ฟมันเอาไว้ดูเล่น รวมถึงรูปวาดของตัวเองตั้งแต่เด็กจนโตที่ถูกตั้งโชว์ไว้บนกำแพง ไดโกะได้ทักเธอด้วยว่าแหวนหายไปไหน โคฮารุจึงเดินหารอบโต๊ะ แต่กลับพบว่ามันหายไป ก่อนจะไปเจอกับกล่องของฮิคาริที่มีแหวนอยู่ในนั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่แหวนที่ตามหา เด็กหญิงกลับมาที่บ้านพอดี เธอในวันนี้ดูเงียบผิดปกติ ก่อนจะบอกว่าวาตารุคุงได้เอากล่องดินสอของเธอไป โคฮารุจึงเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ไดโกะฟัง เขาเลยบอกว่าที่ฮิคาริต้องใส่ผ้าปิดตาเมื่อตอนนั้น ก็เพราะวาตารุเป็นคนโยนบอลใส่ พวกเขาจึงตัดสินใจว่าพรุ่งนี้จะเข้าไปคุยกับครูที่โรงเรียนดู หลังจากได้รับแจ้ง พวกครูก็รับปากว่าพวกเขาจะจัดการเรื่องนี้ให้ดีที่สุด ต่อจากนั้นไดโกะที่เป็นหมอประจำโรงเรียนนี้ก็ได้แยกตัวออกไปคุย เรื่องการฉีดวัคซีนประจำปีของเด็กๆ ส่วนโคฮารุก็โดนครูประจำชั้นเรียกเอาไว้ เพื่อบอกว่าฮิคาริร้องไห้ เพราะบอกว่าแม่ไม่ยอมทำข้าวกล่องให้ โคฮารุถึงกับประหลาดใจ เธอทำข้าวกล่องให้ลูกทุกครั้ง และเป็นคนล้างกล่องข้าวเองทุกวัน จนเธอไม่คาดคิดว่าฮิคาริจะเอาข้าวไปทิ้ง ในวันนั้น แม่ของวัตารุคุงก็ได้พาเขามาขอโทษถึงบ้าน แต่เด็กชายก็เอาแต่พูดว่าเขาไม่ได้ทำ โคฮารุได้บอกกับไดโกะว่าจริงๆแล้วฮิคาริชอบวัตารุเลยอาจกำลังทำตัวเพื่อเรียกร้องความสนใจอยู่ แถมช่วงนี้ฮิคาริก็ยังมีอาการแปลกๆ หรือที่เรียกว่าพฤติกรรมถดถอย เธอเริ่มมีนิสัยกลับกลายเป็นเด็ก เช่นการขอกอด ขอกินนม แทนที่จะเป็นข้าว ไม่ยอมใส่เสื้อเอง แล้วยังฉี่รดที่นอนอีกด้วย แต่คนเป็นพ่อกลับไม่ได้คิดมาก เขาให้เหตุผลว่าเวลาแต่งงานใหม่ เด็กๆมักจะเป็นแบบนี้แหละ ก่อนจะบอกว่าช่วงนี้แค่เอาใจลูกมากกว่าเดิมก็พอ วันต่อมาพวกเขาเข้าไปกินข้าวที่บ้านของโคฮารุ ซึ่งฮิคาริกลับใช้มือกินแทนที่จะเป็นตะเกียบ โคฮารุจึงบอกให้เด็กหญิงกินดีๆ ทว่าเธอก็มีพฤติกรรมต่อต้านขึ้นมาอีกครั้ง จนโคฮารุเริ่มรับมือกับเด็กหญิงไม่ถูก เธอเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับพ่อ และบอกว่าอันที่จริงเธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฮิคาริเลย จนรู้สึกว่ายังทำหน้าที่แม่ได้ไม่ดีพอ จากนั้นโคฮารุก็มาหาแม่สามีที่บ้านพักคนชรา ซึ่งหญิงชราก็ได้เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วไดโกะเกลียดเธอ เพราะเธอเคยพลั้งมือตบหน้าลูกชาย จนหูข้างซ้ายของเขาไม่ค่อยได้ยิน และที่เล่าเรื่องนี้ก็เพราะไม่อยากให้โคฮารุทำผิดพลาดซ้ำรอย ไม่นานหลังจากนั้น หญิงสาวก็ได้จ้างช่างมาซ่อมท่อห้องน้ำ นั่นทำให้เธอเห็นว่าสิ่งที่ติดอยู่ในท่อ มันก็คือกระเป๋าดินสอที่ฮิคาริบอกว่าโดนขโมยไป หญิงสาวตกใจมากกับความจริงที่ได้รู้ แต่เธอก็ยังหลับหูหลับตาไม่เปิดเผยเรื่องนี้กับใคร และเอามันไปโยนทิ้งในทะเล ขณะเดียวกันฮิคาริที่อยู่ที่โรงเรียนก็เดินไปเจอกับคุรุมิที่กำลังยืนอยู่บนเก้าอี้ใกล้หน้าต่าง คุรุมิบอกว่าเธอกำลังเล่นบางอย่างอยู่กับวาตารุคุง ฮิคาริจึงขอเล่นด้วย เด็กหญิงเดินเข้าไปใกล้เพื่อนทีละก้าว สายตาก็เหลือบไปมองเด็กหลังห้องอีกคนที่ยืนหันหลังให้อยู่ ไม่มีใครรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น พอรู้ตัวอีกที งานศพของคุรุมิก็มาถึง เด็กหญิงตกลงจากหน้าต่างเสียชีวิตในวันนั้น และขณะที่กำลังเตรียมตัวไปงานศพเพื่อนร่วมชั้น ฮิคารินั้นก็เลือกใส่รองเท้าสีแดงมางานศพ โดยที่โคฮารุห้ามเธอไม่ได้ ฮิคาริไม่ได้แสดงท่าทีเสียใจ แถมเธอยังพูดออกมาอีกว่าคุรุมิจังน่ะเกะกะจะตาย โคฮารุนั้นรู้สึกว่าจริงๆแล้วฮิคาริอาจจะไม่ได้เป็นเด็กดีอย่างที่คิด แล้วเธอก็เอาสิ่งที่คิดไปบอกกับไดโกะ ช่วงนี้เธอเหนื่อยมากเป็นพิเศษในการรับมือกับลูก จนสีหน้าอ่อนล้าขึ้นทุกวัน และขณะที่กำลังทำข้าวปั้น เธอก็ได้ยัดเหรียญและที่ติดตู้เย็นแทนไส้บ๊วย แล้วเย็นวันนั้นฮิคาริก็นำกล่องข้าวว่างเปล่ากลับมาเหมือนทุกที ซึ่งมันก็ทำให้โคฮารุเข้าใจแล้วว่า เด็กหญิงไม่เคยกินข้าวที่เธอทำให้เลย ช่วงกลางดึกเพื่อนของเธอได้พาลูกที่ไม่สบายมาให้ไดโกะดูอาการ แล้วเธอก็ได้บอกไปอีกว่า เธอโดนสามีนอกใจ จึงตัดสินใจว่าจะหย่าทั้งๆที่อีก2 เดือน ลูกอีกคนก็จะคลอดแล้ว นั่นทำให้โคฮารุไม่พอใจมาก เธอถึงกับบอกเพื่อนไปว่าทำแบบนี้ไม่คิดถึงความรู้สึกและอนาคตของเด็กเลยเหรอ ในฐานะพ่อแม่มันเรียกว่าไร้ความรับผิดชอบชัดๆ ตั้งแต่นั้นอารมณ์ของหญิงสาวก็ไม่มั่นคง เธอมักจะเหม่อลอยบ่อยๆ จนไม่แม้แต่จะสนใจน้องสาวที่โทรมาปรึกษาเรื่องมหาวิทยาลัย วันหนึ่ง โคฮารุเปิดดูอัลบั้มรูปวาดครอบครัว จนไปเจอรูปเธอที่มีดินสอขีดฆ่าอยู่บนใบหน้า นี่มันหมายความว่าอะไรกันแน่ นาทีนั้นจู่ๆฮิคาริก็เปิดประตูเข้ามาทำเอาโคฮารุสะดุ้งสุดตัว มือก็ขยับไปโดนกระต่ายจนมันหัก เด็กหญิงที่เห็นเหตุการณ์นั้นก็เอาแต่วิ่งไปรอบๆ แล้วหัวเราะสะใจ พร้อมบอกว่าเธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อ ในที่สุดโคฮารุก็ทนไม่ไหว ใช้มือตบหน้าของเด็กหญิงไปเต็มแรง พอรู้ว่าทำอะไรลงไป หญิงสาวก็ได้แต่ขอโทษ และขอร้องว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกไดโกะเป็นอันขาด ฮิคาริสัญญาว่าจะไม่บอก ทว่าเธอก็ผิดคำพูด เย็นวันนั้นไดโกะบอกว่าเขารู้ทุกอย่างแล้ว พร้อมตะโกนออกมาด้วยความโมโห ว่าเธอไม่มีคุณสมบัติความเป็นแม่ ก่อนจะไล่ภรรยาออกไปจากที่นี่ทันที หญิงสาวเคว้งมากที่จู่ๆก็โดนพูดใส่แบบนี้ เธอเก็บข้าวของออกมา โดยที่ฮิคาริวิ่งตามมาขอร้องให้เธออยู่ต่อ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้มันก็ซ้อนทับกับตอนที่เธอเคยขอร้องไม่ให้แม่จากไป ทั้งๆที่คิดมาตลอดว่าไม่อยากกลายเป็นแม่แบบนั้น แต่ในวันนี้เธอกลับเลือกที่จะทิ้งฮิคาริไว้ หญิงสาวเดินออกไปคล้ายคนเสียสติ แล้วเธอก็ล้มลงบนรางรถไฟ ในจังหวะที่มันกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ ความทรงจำต่างๆที่ได้ใช้กับครอบครัวฉายขึ้นมาในหัว แต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น ไดโกะก็ได้มาช่วยเธอไว้ เขาสวมแหวนให้และชวนเธอกลับบ้าน การกลับไปครั้งนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป โคฮารุกลายเป็นคนเหม่อลอย และพยายามเอาใจลูกกับสามีทุกอย่าง จนแทบไม่เหลือตัวตนเดิม กระทั่งได้เกิดเหตุพลิกผันขึ้นอีกครั้ง เมื่อฮิคาริร้องไห้กลับมาจากโรงเรียน ก่อนจะบอกว่ามีคนขโมยรองเท้าของเธอไป ในตอนนั้นคนเป็นพ่อแม่ได้เข้าไปที่โรงเรียน และใช้เครื่องกระจายเสียงประกาศออกไปว่าเขาจะหาตัวคนร้ายให้ได้ ไม่เพียงแค่นั้น พวกเขายังมีท่าทีคุกคามเด็กๆ จนครูใหญ่ต้องพาทั้งสองออกไปคุย ระหว่างนั้นวาตารุคุงก็พูดออกมาด้วยว่า เขาเห็นว่าคนที่ผลักคุรุมิตกลงไป ก็คือฮิคาริ คนทั้งสองไม่มีทางเชื่อว่าลูกสาวจะทำแบบนั้น แต่พวกเขาก็ได้กลับไปถามฮิคาริเพื่อความแน่ใจ นั่นทำให้เด็กหญิงโกรธมากที่ถามเธอแบบนี้ เธอตะโกนออกมาว่าวาตารุคุงโกหก และจะไม่ยอมไปโรงเรียนอีกแล้ว เสียงตะโกนดังลั่นไปทั่วบ้าน ว่าถ้าหนูไม่เกิดมาก็คงดี เพราะตอนนี้หนูมันก็แค่ตัวเกะกะพ่อกับแม่ไม่เคยทำให้หนูมีความสุขจริงๆเลย ไดโกะโกรธจนเกือบจะตบหน้าลูกสาว โชคดีที่โคฮารุห้ามเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นไดโกะก็คิดว่าเขาดูแลลูกได้ไม่ดี จึงเอาของในห้องศิลปะไปเผาทิ้ง เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าตนจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องอื่นอีก เพราะต่อจากนี้จะใช้เวลาทั้งหมดทุ่มเทกับลูกสาวเพียงอย่างเดียว วันต่อมาข่าวลือได้กระจายไปทั่วว่าฮิคาริเป็นฆาตกรทำให้มีบางคนแอบเข้ามาเขียนข้อความด่าและปาหินใส่บ้านของพวกเขา โคฮารุไม่รู้ว่าอนาคตจะทำยังไงดี ก่อนที่เธอจะคิดแผนบางอย่าง แล้วก็ซิบกับไดโกะ ทั้งสองได้เข้าไปในโรงเรียนในฐานะหมอและผู้ช่วย ในวันฉีดวัคซีนประจำปี ซึ่งอันที่จริง วัคซีนที่เห็นได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นอินซูลิน ใช้เวลาไม่นาน พวกเขาก็ฉีดให้เด็กทุกคน ขณะนั้นเด็กหญิงที่อยู่ในห้องตอนเกิดอุบัติเหตุก็ได้ยื่นจดหมายให้กับหญิงสาว ข้อความในนั้นเป็นประโยคสั้นๆ ที่บอกว่าฮิคาริไม่ได้เป็นคนฆ่า ต่อจากนั้นสองสามีภรรยาก็กลับเข้ามาในชั้นเรียนพร้อมกับลูกสาว โดยมีโคฮารุยืนอยู่หน้าชั้นทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือท่ามกลางศพของเด็กๆที่นอนเกลื่อนไปทั่วบริเวณ ก็จบลงไปแล้วกับหนังเรื่อง The Cinderella Edition ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ สุดท้ายนี้ขอคนละไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ